Essilor เปิดตัวเลนส์ Transition Gen S ใหม่ล่าสุดครับ ปรับสีเร็วขึ้น 2 เท่า และมาพร้อมกับเลนส์สีใหม่อีก 1 สี Chapter Optical เราได้ถูกเชิญไปร่วมงานเปิดตัวเลนส์ Transition Gen S ในงานนี้ทาง Essilor ได้เคลมว่าเลนส์ตัวใหม่นี้จะปรับสีได้เร็วขึ้นถึง 2 เท่า เลนส์ตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนสีเข้มแบบ Cat 3 หรือเกือบเทียบเท่าแว่นกันแดดเนี่ยได้ภายใน 25 วินาที และเมื่อเราเข้าร่มเลนส์จะคืนตัวกลายเป็นเลนส์ใส ได้ภายในไม่ถึง 2 นาทีเลยครับ ซึ่งถือว่าเร็วกว่าเดิมมากๆรวมถึงการป้องกัน UV เนี่ยหายห่วงเลย UVA UVB ป้องกันได้ 100% และก็ยังป้องกัน Blue Light ได้ในตัวด้วยครับ ในงานนี้ยังเปิดตัวสีใหม่อีกหนึ่งสีนั่นคือสี Ruby เป็นสีแดงทับทิมนะครับ ที่จะมาช่วยเพิ่มสีสันให้กับแว่นตาของเราได้เป็นอย่างดีเข้ากับแว่นตาได้หลายสไตล์และเป็นสีที่โดดเด่นมากๆทำให้เลนส์ Transition Gen S ตอนนี้เนี่ยมีสีให้เลือกถึง 8 สีด้วยกันนะเลนส์ Transition Gen S ใหม่ล่าสุดเปลี่ยนสีได้เร็วขึ้น คืนตัวได้เร็วกว่าถนอมสายตาได้ดีกว่าเดิม พร้อมจำหน่ายแล้วที่ Chapter Optical ครับ